สำหรับคนที่จะเริ่มแล้วก็ศึกษาอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการปลูกถั่วฝักยาวแล้วก็มันเทศลงในถุงดำขนาด 9x18 ค่ะ ลักษณะของการปลูกนะคะ ที่สวนของเราจะปลูกพืช 2 ตัวนี้ไว้ในถุงเดียวกันนะคะ ถั่วฝักยาว 2 ต้นนะคะ มันเทศ 2 ยอดค่ะ เริ่มตั้งแต่การเตรียมดินเลยนะคะ ดินที่จะใช้มาปลูกนะคะ ต้องเป็นดินที่ร่วนซุยค่ะ เวลาที่เติมดินปลูกหรือว่ากรอกดินปลูกเข้าไปในถุงดำนะคะ ขอแนะนำให้เติมลงไปให้อัดแน่นหรือว่าเต็มเลยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ ดินของเขาจะยุบตัวค่ะ ถุงดำที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะคะ ผ่านการใช้งานมาหลายรอบมากๆเลยค่ะ ไม่ต่ำกว่า 4-5 รอบแล้วนะคะ แต่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เป็นการคัดเลือกยอดของมันเทศนะคะ ขนาดความยาวของยอดมันเทศนะคะ ก็อยู่ที่ 20 หรือว่า 30 เซนนะคะ หรือว่าประมาณ 1 ข้อศอกค่ะ ให้ตัดใบออกเล็กน้อยนะคะ เพื่อป้องกันการคายน้ำของยอดมันเทศค่ะ เวลาเสียบยอดมันเทศนะคะ ให้เสียบลงไปในลักษณะแนวนอนแบบนี้นะคะ เสียบลงไปประมาณ 4-5 ข้อตาค่ะสำหรับมือใหม่นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่กำลังศึกษาอยู่นะคะ กังวลว่าเวลาเก็บผลผลิตนะคะ จะเก็บเกี่ยวยังไงค่ะในส่วนของถั่วฝักยาวกับมันเทศนะคะ จะปลูกวันเดียวกันปลูกพร้อมกันนะคะ แต่จะเก็บผลผลิตกันคนละรอบค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ เขาจะเริ่มให้ผลผลิตตั้งแต่ 45 วันขึ้นไปนะคะ หลังจากที่ปลูกค่ะ ในส่วนของมันเทศนะคะ เขาจะไปเก็บผลผลิตอีกทีนะคะ ประมาณ 90 วันค่ะ แต่ในรอบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะคะ มันเทศที่นำมาปลูกนะคะ เป็นมันญี่ปุ่นค่ะ สายพันธุ์เบนิฮารุกะค่ะ อายุการเก็บเกี่ยวของสายพันธุ์นี้นะคะ จะอยู่ที่ 120 วันค่ะ ขอเสริมเรื่องถั่วฝักยาวอีกนิดนึงนะคะ ถั่วฝักยาวเขาจะไปให้ผลผลิตตอน 45 วันค่ะ เขาจะให้ผลผลิตไปเรื่อยๆนะคะ จนอายุเขาถึงประมาณ 70 วันค่ะ อันนี้อธิบายนะคะสำหรับคนที่กังวลนะคะ แล้วอยากจะรู้ว่าเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตของมันเทศจะเก็บยังไงค่ะ อธิบายง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่ถั่วฝักยาวเขาไม่ให้ผลผลิตแล้วนะคะ ก็เป็นเวลาการเก็บเกี่ยวผลผลิตของมันเทศค่ะ ลักษณะการเรียงถุงดำที่สวนของเราสองคนนะคะ ก็จะเรียงเป็นแนวตรงนะคะ เหตุผลก็เพราะว่าที่สวนของเราให้น้ำทางสายน้ำหยดนะคะ ก็เลยได้เรียงเป็นแนวตรงแบบนี้ค่ะ เวลาที่หยอดเมล็ดของถั่วฝักยาวนะคะ ก็ให้หยอดเผื่อเอาไว้ด้วยนะคะ ประมาณ 3-4 เมล็ดค่ะ เหลือเอาไว้เพื่อคัดแยกต้นนะคะ ต้นไหนสมบูรณ์ก็จะเก็บเอาไว้ค่ะสำหรับคนที่ทำตามอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ได้เรียงถุงดำเป็นแนวตรงแบบนี้นะคะ ให้เหลือพื้นที่เอาไว้ให้สำหรับยอดหรือว่าเครือของมันเทศเขาเลื้อยไปด้วยนะคะ